ในนี้มืดจังเลยนะ
โอ้
แม่แม่กินนมแม่แม่
สวัสดีครับ
มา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 
นานาต้องไปซื้อนมให้เพิ่มแล้ว
กินนมมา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 
ไม่ได้ปิดนมปิดไปแล้วแบบ
อ้าว
เพราะว่าลูกหายไปนานเกินไง
ขอ
เนี่ย
ตังค์ขอตังค์
เนี่ยขาดนมแม่บ่อยๆเนี่ยแบบมันไม่โตน่ะเห็นไหม ขอตังค์
อืมขนม ขนมมามา
เอา เอาไปทำอะไร
เอาแล้วซื้อนมนะ
เอาพี่ในชื่อพี่
สบายแล้วค่ะบะมี่แปดหกสามจ้า
ทำ
โอ้ขอบคุณแล้วล่ะจ้ายำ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 
อิ่มไหมขนมปังอะกินทงคัตสึสิ
เพราะว่า จูไม่เดียวกับพ่ออังตะนอยนะกินนิดเดียวก็อิ่มแล้ว
ใคร ใครสอนหนูกินข้าวอ่ะหนูต้องกินนมไม่ใช่หรอ
กินโดนัทไงโดนัทกินกับนมหนูอยากขี่จักรยานเงี้ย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 
ฮัลโหลลูกพ่อ
อุ้ยสวัสดีฮะพ่อ
เอ้ยไปไหนมาลูก
ไปเที่ยวมาฮะ
อุ้ย
อ่าอุ้มลูกหน่อยอุ้มลูกหน่อย
โห อันนี้อันนี้อันนี้แล้วแม่คนไหนครับเนี่ย
เฮ้ยแม่เองไปไหนเนี่ยเองมีแม่ไหมเนี่ย
แม่มีผัวใหม่แล้วฮะ
อุ้ย
โอ้โห
มีผัวยังฮะ
ฮะ
มีผัวยังฮะ
ไม่มีค่ะไม่มี
หาแฟนให้พ่อฮะอืมพ่อหนูดังไม่มีเมียโสดซิง
เออเกิดฮะ
โสดซิง
แล้วเกิดมาได้ไงอ่ะไม่มีเมีย
อ๋อหนู หนูเกิดมาจากท้องพ่อค่ะ
อ๋อฮะ
เออ
เกิดมาจากท้องพ่อ
ใช่ฮะ
ใช่คลอดเองกับมือ
ถูกคลอดเองกับมือไม่เคยพังมือใครพังแต่มือตัวเอง
เออ
มีสินค้าไม่ใช่สินค้ามีของจะมานำเสนอสำหรับพวกที่สนใจ setting นะฮะต้องนี่เลยวาลูช็อปก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเออ โป้งเหน่งหัวคนอื่นไม่ได้นะฮะภาพไม่ตรงอะไรเลยนะที่นี่เขามีแบบว่าเอ่มทำให้เราแบบว่าเล่นเล่นอาจจะเก่งขึ้นนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ยเออจิ้มลิงก์มาโปรไฟล์เลยเลย